ว่ารู้เหรอ รู้ได้ ครับก็ ใส่โซโซมาใหม่ ไปเตยไหมนะ
បាទ
เตยไหม
ต้องยกให้ในสนองของกรม อันนี้เป็นของลืม
อัดโซ่มาใหม่ครับ โซ่ใหม่น็อตใหม่ ข้อละข้อละสองร้อย เนี่ยชุดละสองร้อยไม่ใช่ข้อนะชุดชุดชุด กิติผล ร้านกิติผลสตึกอะไรเนี่ย ตัวนี้สลักใหญ่นะ ร้านกิติผลครับ น็อต ก็ข้อชุดเนี้ยเนี่ยสลัก สลักบูท ชุดละสองร้อยนะ ไม่ครับ โซ่เป็นยี่ห้อเนี่ยฮะของเกาหลีนะครับ ที่ผมซื้อมา แล้วก็เนี่ยน็อตใหม่ ชุดละสองร้อยสี่สิบห้า สี่สิบห้าข้อ สี่สิบห้าข้อครับสี่สิบห้าข้อ ตัวนี้เป็นตัวเดินสิบนะ โอ้ย ไปแท็กใส่ยังไม่ขันอ่ะ เนี่ยก็มีพนักงานนะฮะจะต่างด้าวมาด้วย <laughs> ไม่ได้มาจากพม่านะถ้ามาจากพม่านี่ต้องตรวจโควิดก่อน มาจากเขมรนะไม่ได้มา
หนูอ่ะ
เปื้อนเดี๋ยวถือให้เปื้อนเปื้อนมันเปื้อน
หนู
เปื้อนเปื้อน
หนู
คนขันอยู่นี่ฮะ เนี่ยดูวิธีการการนะ ยี่ทับมาเคย ไม่มีบล็อกครับสดๆงาน handmade ครับ <laughs> งาน handmade ครับ handmade
ฮัลโหลนะ ฮัลโหล
อ๋อไม่วิลอนุอนุวิลเลียมอันนี้อนุตาม บอกลมมันเรียงมาเรียงตึ๊ดเนาะ
เรียกฮอตไว้
แต่ก็นี่ จะ ขันแรงก็ไม่ได้ขาด ขันเยอะไม่ได้ครับหนักไม่ได้ ขาดคือกันนะ ถึงน็อตดำก็จริงนะขาดนะ
ฮัลโหล
ขาดขาดเออถือถือว่าให้ล้างมือก่อนปื้อเปื้อนน่ะ นี่เด็กน้อยเดินตาม เนี่ยฮะ ค่าแรงไม่แพงครับต่างดาวครับมาจากเขมรนะไม่ได้จากพม่านะ ก็ หลายหมื่นนะนี่ ปีนี้อัดข้างเดียวครับข้างเดียว อัดเนื่องจากบูทบูทบางสเตอร์มันหมดแล้วทีนี้มันกินบูทฮะ อีกข้างหนึ่งสเตอร์ใหม่บูทไม่เสียเลย ข้างนี้ส เตอร์มันสเตอร์มัน เสียเลยกินบูทไม่เท่ากันครับกินบูท บางอันนี้เป็นรูนะฮะ ครับก็ อาจจากสตึกอะไรยนต์ สตึกเออไม่ใช่นะครับกิตติผลสตึกอะไรนะ ก็โซ่นะฮะแถวนี้จะอัดที่ร้านนี้ครับ อ่าส่วนใหญ่นะฮะ สตึกกิติผลอะไรคือกิติผลอะไรนะ อยู่สตึกนะฮะอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ในตัวอำเภอสตึกเลย ดูติดติดตลาดตลาดคิวรถเลยนะครับ ครับก็ ไม่มีเวลานะ อัดลง <laughs> ออก ฟัดอมบล็อกลงบล็อกลมไม่มีเสียงฮะ <laughs> นี่ฮะช่างซื้อมาไกลโอ้เกือบผิดแล้วเมื่อกี้กลับก่อน ได้เตราค้างเด้อคอ ปิดทางนะปิดทาง รูนะ รูมัน รูถูกล็อกนะ ไปทางเลือกได้เลือกได้จะเปี้ย แต่รูไม่ได้ฮะ ติดติดจิกได้อีกรอบได้ตั้งจิกได้
បានហើយ
มันบาน ไปเยอะได้ไปเยอะเลยฮะ สั่นมามือสั่นมาเลย <laughs>
នេះទេ នេះ
ปรังนี่ปรัง ปรังวะไม่โนปรัง แต่มากักไปหน่อยบัตร
សាច់ទ្រុ
ค่าค่าส้มก็กักหนึ่งนะฮะ ทำงานสองชั่วโมงได้กักหนึ่ง
โฆษณา โฆษณา
โอเค อ่า
เยอะหมดแล้วนะ
เนี่ยขันแบบนี้แหละมือสดๆ โอเคครับก็ เจอกัน ใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้จบเพียงนี้นะครับจาก ผู้บ่าวกัมพูชา